โคตรเข้าใจอาจารย์เบียร์เลย <laughs> ดู <laughs> พลายกระซิบพลายกระซิบพลายจะกระซิบบอกเขาไหมเนาะว่ามึงมั่ว เฮ้ยมึงมั่วนะมึงอย่าพูดมั่วนะอีดอก <laughs> พลายจะกระซิบเขาไหม ไม่รู้นะตรงไม่ตรงแม่นไม่แม่นนะแต่ส่วนตัวผมพวกเนี้ย มันไม่ได้เสียอะไรอ่ะอยากออกมาพูดอะไรก็พูด สมมุติถ้ามันตรง มันก็ได้เครดิตไป แต่ส่วนใหญ่ที่ไม่ตรงก็เงียบหาย ไม่ได้รับผิดชอบอะไรอยู่แล้ว นะจะพูดอะไรก็ได้นะ ถ้าตรงขึ้นมาก็บอกว่าแม่นแม่นก็ยังไง ก็มีลูกศิษย์ลูกหา มีคนมาขอดูนู่นนี่นั่นก็ได้เงิน แต่ตอนเขาไม่ตรงเนี่ยเขาไม่บอกหรอกไม่ได้รับผิดชอบคำพูดอะไรเลยบางทีทำให้คนแตกตื่นหรือว่าผลกระทบที่เกิดจากคำพูดออกมาแบบไม่มีหลักไม่มีฐานไม่มีอะไรเลยเกิดจากการคาดเดาล้วนๆทำไมผมถึงพูดอย่างนี้เพราะผมไม่เชื่อไงว่ามันจะมีใครมากระซิบถ้ามันจะมีใครมากระซิบอ่ะก็คือมึงหลอนนั่นแหละนะส่วนคนจะเชื่อก็ แล้วแต่ไม่ได้ว่ากันแต่นี่คือผมพูดในทัศนะของผมนะครับนี่แหละครับชีวิต